อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ เก้าสิบห้า นิมิตเตือนภัย ใครเอ่ย มีนิมิตที่เป็นจริงมั้งไงจ้าแต่คุณป้านกเนี่ยนะคะ ไม่ได้ค่อยฝันบ่อยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบว่าเป็นคนที่สายมูเต็มตัวนะจ๊ะ แต่ทุกครั้งนะคะที่ป้านกฝันหรือว่ามีความรู้สึกแบบมันจะหายใจสะอึกสะอึกทันทีนะคะ ใครเคยมีวิเศษอันนี้ไหมคะ คุณป้าจะคิดว่าตัวเองนะคะ มีอิทธิฤทธิพิเศษพิเศษนะคะที่ติดตัวมาโดยเฉพาะนะคะ ทุกครั้งที่มันฝันหรือว่ามีความรู้สึก ใจมันจะวงเว้งวงเว้งนะคะอ่ะมันจะมีปรากฏการณ์สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นกับ คนในใกล้ตัวของคุณป้าเป็นประจำนะคะ และทุกครั้งด้วยนะคะ จะต้องมีลางบอกเหตุนี่แหละค่ะเขาเรียกว่านิมิตเตือนภัย มันคือสิ่งหนึ่งนะคะอ่าถ้าคนในลักษณะที่เป็นสายวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ก็ไม่ได้ค่อยเชื่อเรื่องพวกอ่าไสยศาสตร์โดยตรงนะคะ เขาก็จะบอกว่า เอ้ย แกกินมาก นอนมาก แล้วก็อ่าก็เลยคิดจิตใต้สำนึกมันไปป้อนโปรแกรมไว้นะ เวลาต้องภาพทรงจำแต่จริงๆแล้วนะคะอ่าตอนก่อนจะนอนนะคะ เราไม่ได้คิดอะไรนะคะ เราหลับสบาย เรายังลืมไปนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ คืนเมื่อแล้ว คุณป้านกก็นอนฝันนะคะ ฝันว่าตัวเองนะคะ มีแผลในปากนะคะ แต่ไม่ได้มีเลือดไหลนะคะ แต่มีแต่ว่าแผลไปนะคะ พอเปิดดูนะคะ มันก็เป็นรูโบเหมือนโดนผู้พองอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ศาสตร์ในเรื่องของสายมูนะคะ เขาก็จะให้นิยามไว้ว่าถ้ามีเลือดใช่ไหมล่ะคะ นั่นก็แสดงว่าจะมีอาเพศภัยหรือว่ามีอันตรายนะคะ จะเข้ามาสู่บ้านเรือน แต่ของคุณป้าไม่ได้มีเลือดนะคะ แต่ว่ามีแผลอ่าเขาก็จะบอกว่าคุณกำลังหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ สิ่งที่จะมีปรากฏการณ์จะมีการเปลี่ยนแปลงอ่าเกิดขึ้นกับตัวเรา เอออ่าแล้วก็แต่ละค่ะแต่ละคนก็จะมุมมองไม่แตกต่างกันไปนะคะ ศาสตร์ตำราของสายไสยศาสตร์ดวงดาวอะไรพวกนี้นะคะ มันก็คือหลักสถิติ แล้วก็ความน่าจะเป็นที่เอามาประกอบนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในการจับทิศทางว่าอ่านิมิตนั้นเป็นไปตามรูปการใดนะคะอ่าอันนี้เราก็แค่เอามาเตือนแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่พูดอ่าก็ไม่ได้ เพราะว่าบางทีจิตใจเรานะคะ มันสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์โดยที่เราก็ไม่รู้ตัว แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะเชื่อนะคะว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้น ถ้าเรามีความเชื่อหรือว่าความตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยการที่บริสุทธิ์จิตใจ ไม่ได้คิดอ่าร้าย ไม่ได้ไปคิดทำลายใครนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถสั่งจิตให้คุณเป็นมหัศจรรย์ได้นะคะ คุณป้าเชื่ออย่างนั้นเช่นเดียวกัน ถ้าใครคิดว่ามีพรสวรรค์หรือมีความเชื่อในลักษณะที่ว่าจิตบริสุทธิ์ สามารถเสกมหัศจรรย์ได้นะคะ คุณก็ลองมาศึกษารายละเอียดดูนะคะว่าจริงแท้นะคุณป้าก็ไม่ได้จะจะมาโฟกัสจุดนี้นะคะ แต่มันเป็นพลังที่สร้างเอาไว้เถอะค่ะ อย่างน้อยๆก็คือสร้างกำลังใจสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองอย่าเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นให้มากที่สุด เรายิ่งสร้างกำลังบริสุทธิ์มากให้กับตัวเองเท่าไหร่นะคะ เราให้โดยที่เราไม่ได้คิดหวังสิ่งใด เราให้ด้วยความเต็มใจ เราให้ด้วยความที่ปรารถนาดี สิ่งที่เกิดเป็นมงคลกับชีวิตนะคะ มันจะสะท้อนและย้อนกลับมาเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ อืม ข้อนี้คุณป้าก็ไม่รู้ว่าจะมาตรฐานจะใช้ได้กับคุณแม่คุณป้าหรือเปล่านะคะ แต่บางทีนะคะเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม แรงเกิดและก็การตกฟากอะไรพวกนี้นะคะ มันก็มีผลสะท้อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับราหูที่มันย้ายทิศทางปีใหม่ปีหน้าอะไรนะคะ ก็อาจจะมีทิศทางที่อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเร็วมากนะคะ ก็ระวังกันหน่อยนะคะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้นะคะ มาก่อนเราอาจจะสามารถควบคุมและก็กำหนดทิศทางใช้ระยะเวลาที่อ่าสามารถสเกลได้แต่ยุคไปนี้นะคะ มาไวไปไว แล้วก็เปลี่ยนเร็วมาก และที่สำคัญนะมันเป็น curve ที่วิ่งไปวิ่งมาตลอด เพราะบางทีคนเราถ้าจิตใจว้าวุ่น จิตใจอ่อนแอ จิตใจอ่อนไหวนะคะ คุณก็เอาไปฝัน แล้วก็เอาไปคิดเป็นตุเป็นตะ แล้วก็มาผสมกับความเชื่อ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนแพ้มันก็กลายเป็นว่าตัวเองนะคะกำลังขังตัวเองไว้กับความเชื่อที่งมงายเกินไปอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่านิมิตบางครั้งนะคะ ถ้านานๆมันเกิดขึ้น คุณป้าก็ถือว่ามันเป็นการเตือนภัยชนิดหนึ่งนะคะ เราก็ถือว่าเป็นการระวังตัวก็แล้วกันนะคะ อย่าไปงมงายหมกมุ่นกับสิ่งพวกนี้มากเกินไป แค่ให้เรารู้ว่าอ๋อสิ่งที่อันไหนที่มันเป็นอัน มองไว้ในทิศทางที่ร้ายไม่ดี ก็แค่เรากลับมาแก้แล้วทำให้มันดูเบาลงซอฟลงแต่สิ่งเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันมาในสิ่งที่เป็นผลเป็นคุณ เราก็ยิ่งอย่าทะนงตน ยิ่งต้องทำดีให้หนักขึ้น ให้มันทวี ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือหลักการคิดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าท่านจะฝันอะไรก็ขอให้ฝันดี มีความสุข และฝันนั้นจงเป็นคุณกับประโยชน์และช่วยคุณนะคะ ให้จิตใจเป็นมงคลชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ใครยังไม่ได้ ฝึกจิตนะคะให้มีความเป็นบริสุทธิ์แท้จริงลองฝึกดูนะคะทำวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะไม่ต้องหักโหมแค่ทำสมาธิอยู่สักแป๊บหนึ่งหรือทำธุระอะไรของคุณก็ใช้จิตให้บริสุทธิ์นะคะตั้งมั่นโฟกัสอยู่กับงานที่คุณทำนั่นแหละค่ะพลังจิตบริสุทธิ์นั้นจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างมหัศจรรย์กลับไปฝันดีนะจ๊ะนิมิตเตือนภัยมาแล้วค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีครับ